สวัสดีครับมาพบกับคลิปความรู้ภาษาอังกฤษกับครูแบงค์ในเรื่องของ Error Identification ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 28 กันแล้ว เช่นเคยเหมือนทุกครั้งเราก็มาลองทำโจทย์ด้วยตัวเองดูก่อน ใน 3 ข้อนี้มันจะมีวิธีการเฉลยเนี่ยโดยใช้หลักแนวคิดเดียวกัน เดี๋ยวลอง pause ลองหาข้อที่ผิด แล้วก็หาวิธีการแก้ไขให้ถูกต้องกันดูก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาฟังเฉลยกันนะ ใครที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจจะจับได้ว่าข้อพวกนี้เป็นข้อเกี่ยวกับเรื่อง article article ที่เราจะดูกันก็คือพวกตระกูล indefinite article ที่เราเรียกว่า a กับ an เนี่ยบางทีเราจะเคยเรียนมาตอนเด็กๆว่าถ้าใช้ a หรือ a เนี่ยนะจะใช้คู่กับพวกพยัญชนะ แต่ถ้าเกิดใช้ an เนี่ยจะใช้คู่กับตัวสระก็คือ a ตัว e ตัว i ตัว o ตัว u คร่าวๆกฎข้อนี้มันก็จริงอยู่ว่า an เนี่ยใช้กับ a e i o u แต่มันก็มีข้อยกเว้นเยอะ พูดง่ายๆคือว่ากฎนี้มันไม่ใช่กฎที่ถูกต้องจริงๆ มันไม่ได้ดูที่รูป มันไม่ดูตัว A ตัว E ตัว I ตัว O แล้วก็ตัว U มันดูที่เสียง ไอ้ตัว a เนี่ยนะให้ตามด้วยเสียงพยัญชนะ แล้วไอ้ตัว an เนี่ยให้ตามด้วยเสียงสระ เสียงสระเนี่ยก็พูดง่ายๆที่ก็คือเสียงที่มันเป็นตัวออ่างอะไรแบบนี้นะ เช่น สมมุติเราไปเจออย่างข้างล่าง 2 ตัวเนี้ย ถ้าเกิดเจอคำว่า university มันขึ้นต้นด้วยตัว u ก็จริง เป็นหนึ่งในสระ แต่เราลองออกเสียงดูก่อน ให้ดูที่เสียงเป็นเกณฑ์นะ u เสียงแรกมันเป็นเสียงออ่าง หรือเป็นเสียงยอยักษ์ a university นะ ไม่ใช่ an university ดูที่เสียง หรือตัวที่ 2 มันขึ้นในตัว h ก็จริง ถึงจะเป็นตัวพยัญชนะก็เหอะ ก็ต้องออกเสียงดูก่อน มันออกว่า how หรือว่า hour มันออกว่า hour ใช่ไหมเสมือนกับว่าตัว h เนี่ยมันไม่มีอยู่ ดังนั้นมันก็ไม่ใช่ a เสียงที่ออกมันคือออ่างออกก่อน มันก็ต้องเปลี่ยนเป็น an hour แบบนี้เป็นต้น ใน 3 ข้อที่เราเจอกันไปเนี่ย มันก็จะมีตรงที่จับผิดก็คือ ข้อที่ 1ปุ๊บ เจอคำว่า one ใช่ปะสะกดเป็นตัว o ก็จริง แต่ว่ามันออกเสียงอะไร ออกเสียงว่า one ก็คือเสียงบัวออกมาก่อน งั้นเป็น a one time charge แบบเนี้ย อย่าไปดูที่รูปนะ ดูที่เสียงนะ ข้อสอบมันก็จะออกไอ้จุดที่มันแบบว่ารูปมันเป็นสระก็จริง แต่ว่าเสียงเนี่ยมันออกเป็นพยัญชนะนะ เพราะว่านักเรียนก็จะนึกว่า เอ๊ะ ถ้ามันเป็น a e i o u ปุ๊บ ฉันก็จะต้องตอบ an ยันไปเลยเงี้ย ไม่ใช่ ต้องดูที่เสียง ข้อ 2 จุดที่ผิดที่ตรงไหน ก็คือคำว่า honest นี่แหละ honest เนี่ยหลักการเหมือนคำว่า hour เมื่อกี้ก็คือตัว h เนี่ยมันไม่ออกเสียง พอไม่ออกเสียงปุ๊บ เสียงแรกมันเป็นเสียงออ่างหรือเสียงสระปุ๊บ เราก็ต้องตอบว่า an hour an honest แบบเนี้ย ข้อสุดท้ายตัวที่ผิดก็คือคำว่า f เนี่ย ถึงมันจะเป็นตัว f ก็เหอะ แต่ว่าเสียงแรกที่มันออกคืออะไร F คือมันไม่ได้ออก for fun ขึ้นก่อนนะ มันไม่ได้ออกเสียง f f ขึ้นก่อน มันออก f และตัว f ไปอยู่ข้างหลังตัวแรกสุดมันเป็นตัว a อย่างเงี้ย มันก็เป็น an F อยู่ดี โอเคนะ หลักการสรุปคือดูที่เสียง เสียงออ่าง เสียงสระ ไม่ได้ดูที่รูป a e i o u ถ้าเป็นข้อยาวๆบ้างล่ะ เราก็ทำหลักการเดิม ลองดู ข้อแรกจับได้หรือเปล่าเอ่ย ตัวที่มันผิดก็คือ ตรงนี้ ตรงนี้ผิดเพราะว่าอะไรมันคือขึ้นต้นด้วย European เนี่ย E หรือ U อะไรก็ช่างมันใช่ปะแต่เราออกเสียงดูก่อน มันออกเสียง U ยอยักษ์ ถ้าเป็นยอยักษ์อย่างนี้ปุ๊บก็เป็น a European ข้อที่ 2 ตรงไหนผิด ตรงนี้เหมือนเดิมเห็นเป็นตัว M ตัว B ตัว A ใช่ปะ M ถึงจะเป็นตัวพยัญชนะก็เหอะ แต่เสียงแรกที่มันออกคืออะไร M คือมันไม่ได้ขึ้นต้นด้วยเสียง M ก่อน มันขึ้นด้วย M ตัว M อยู่ข้างหลังตัวออ่างอ่ะมันอยู่ข้างหน้า งั้นก็ต้องเป็น an MBA แบบนี้ ดูที่เสียงไม่ได้ดูที่รูปนะ ระวังให้ดีๆ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็ตอนนี้เรามีคอร์ส Essential Grammar and Essay Writing ออนไลน์แล้ว ใครอยากจะไปเรียน Grammar แบบแน่นๆ ก็ติดตามในคอร์สนี้ได้ แล้วก็จะมีเวิร์กช็อปให้เขียน Essay โดยทั้งหมด 9 ชิ้น แล้วก็สามารถเรียนได้จากทางที่บ้านได้เลย เวลาที่เราเลือกได้อย่างสะดวก แล้วก็ส่งงานทางออนไลน์ได้เลย วันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็สวัสดีครับ